สวัสดีครับ วันนี้มากับคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ฝากพี่ช่วยแนะนำกล้อง compact มือสอง ราคาไม่เกิน หมื่น สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ยังใช้การได้ดีหน่อยครับสำหรับวันสบายๆ ถ่ายรูปเล่นชิลๆ ที่ไม่ต้องแบกกล้องโปรไปถ่ายครับ ขอแนะนำสองตัวนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งพี่คิดว่า หนึ่งละราคาอาจจะหาได้ไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำอาจจะสัก แปดเก้าพันเนี่ยน่าจะมี อันนี้ที่แนะนำเพราะว่าเป็นกล้องสองตัวที่ พี่อยากได้ นานมากแล้ว ซึ่งก็ยังไม่เคยได้ ตัวแรกคือ Fuji เอ็กซ์ สามสิบ ตัวนี้คือไปเจอที่งาน Photo Fair แล้วก็อยากได้มาก ซึ่งความจริงแล้วอยากจะได้ เอ็กซ์ ร้อย ตอนแรกก็ว่าจะแนะนำ เอ็กซ์ ร้อยนะแต่ เอ็กซ์ ร้อย ราคาเกิน พี่เช็คดูแล้วตัว เอ็กซ์ ร้อย นี่มือสองยังเกินหมื่นอยู่เลย แต่ถ้าชอบ เอ็กซ์ ร้อย ก็แนะนำ เอ็กซ์ ร้อย นะครับ เพราะว่ากล้องที่จุดประกายของ Fuji นะครับ กล้อง Fuji ที่จุดประกายนอกจากตัวตระกูล เอ็กซ์ ที ที่เป็นสไตล์ เอส แอล อาร์ แล้ว ถ้าเป็นสไตล์ Range Finder ก็คือตัว X นี่แหละ ก็คือตัว เอ็กซ์ ร้อย นี่แหละ ตัวแรกคือแบบนั่นแหละ มันคือ Range Finder ตัวแรกที่แบบโห ใครๆก็อยากได้ และเพื่อนๆนะครับ ตอนนั้นเป็นช่างภาพที่อมรินทร์ปรินติ้ง มีช่างภาพอยู่ด้วยกันประมาณ สี่สิบ คน เกินครึ่งครับ ซื้อ เอ็กซ์ ร้อย แล้วก็ เอ็กซ์ ร้อย คือเหมือนเป็นหนึ่ง accessory เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยจริงๆตรงคำถามเลย ด้วยความที่เราใช้กล้องโปรในการถ่ายรูปแบบทุกวันนะครับ ก็ตัว เอ็กซ์ ร้อย เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเป็นกล้องที่มาเติมไฟให้เราอยากจะถ่ายรูปเล่นกัน นอกเหนือจากอาชีพนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่สองนะอยากได้ตอนที่จะเริ่มทำช่อง YouTube เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว ก็ดูมือสองไว้เหมือนกัน แล้วก็ต่อรองราคาแล้ว แล้วก็ไปดูของแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็คือตัว Sony อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี ตอนนั้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักหมื่นนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ที่เช็คราคาดูก็หมื่นหนึ่ง เก้าพันเก้า เก้าพันห้า นี่ก็มีขายนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เอาสองตัวนี้มาเปรียบเทียบกันเพราะว่าอย่างที่บอกจริงๆอยากจะแนะนำรุ่นอื่นด้วย แต่ที่เอาสองรุ่นนี้มาเพราะว่าสองรุ่นนี้เปิดตัวในปีเดียวกันนะในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งตัว อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี เนี่ยจะเปิดตัวก่อน อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี จะเปิดตัวในเดือนพฤษภานะปี สองพันสิบสี่ แล้วก็อีกสามเดือนต่อมานะครับเดือนสิงหาก่อนงาน Photo Fair Fuji ก็เปิดตัว เอ็กซ์ สามสิบ ออกมา แล้วก็ได้ไปโชว์ตัวที่งาน Photo Fair ในเดือนธันวา ก็เป็นที่ฮือฮา เพราะว่าเขาก็เหมือนเป็นน้องของ เอ็กซ์ ร้อย อะ แต่ราคาประหยัดกว่านะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ของทั้งคู่ไม่ใช่เซ็นเซอร์ เอ พี เอส ซี นะ ตัว อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า เป็นเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว เป็น บี เอส ไอ ซีมอส Sensor นะครับ ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะของ อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่า ส่วนตัว เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเซ็นเซอร์จะมีขนาด สองส่วนสาม นิ้ว ก็เล็กกว่านะ เป็น X-Trans ซีมอส ทู นะครับ ทั้งคู่เป็นกล้อง compact ที่มีเลนส์ในตัวนะครับ ซึ่งตัว อาร์ เอ็กซ์ ร้อย Mark ทรี นะครับจะมาพร้อมกับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดแปด ซึ่งมีค่ารูรับแสงที่กว้างกว่านะครับที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วน เอ็กซ์ สามสิบ นะครับมาพร้อมกับเลนส์ ยี่สิบแปด ร้อยสิบสอง เอฟ สอง ถึง สอง จุดแปด ก็รูรับแสงแคบกว่านิดนึง หนึ่งจุดแปด กับ สอง นะครับ ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็จะได้ในเรื่องของรูรับแสงที่กว้างกว่า ส่วน เอ็กซ์ สามสิบ ก็จะได้ในเรื่องของระยะซูมที่มากกว่านะครับ แต่พี่ว่าซูมน้อยๆดีกว่า เพราะว่าภาพจะได้คมชัดกว่านะครับ แล้วก็ทั้งคู่มีระบบกันสั่นแบบ optical เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีช่องมองภาพเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ทำให้พี่ชอบ พี่ชอบกล้องที่มีช่องมองภาพอะซึ่งตัว Fuji เอ็กซ์ สามสิบ ช่องมองภาพจะมีความละเอียดกว่านะครับ อยู่ที่ สองจุดสาม ล้าน dot ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้าน dot นะครับ ค่า ไอ เอส โอ ต่ำสุดของ เอ็กซ์ สามสิบ จะทำได้ที่ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี ไอ เอส โอ ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ ไอ เอส โอ ที่สูงสุดทั้งคู่ทำได้เท่ากันนะครับที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ส่วนจำนวนจุดโฟกัสของ เอ็กซ์ สามสิบ นะจะมีจำนวนจุดโฟกัสที่มากกว่าครับที่ สี่สิบเก้า จุดนะครับของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี นะมีจุดโฟกัสแค่ ยี่สิบห้า จุด แล้วก็ speed shutter ที่เร็วที่สุดของ เอ็กซ์ สามสิบ นะครับก็จะทำได้เร็วกว่าที่ หนึ่งต่อ สี่พัน วินาที ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี นะครับ speed shutter ที่เร็วที่สุดทำได้ที่ หนึ่งต่อ สองพัน วินาที ความสามารถในการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับของ เอ็กซ์ สามสิบ ก็ทำได้มากกว่านะครับที่ สิบสอง เฟรมต่อวินาที ของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี ทำได้ สิบ เฟรมต่อวินาที ก็ต่างกันไม่เยอะนะครับ คือจริงๆทั้งคู่ก็เป็นกล้องแบบ daily use อะไปถ่าย street ก็ได้ ถ่ายทุกอย่าง เออ ถ่ายทุกอย่างได้หมด แบบที่ไม่ได้เป็นทางการนะ เป็นเหมือน snap snap เนี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือทั้งคู่มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับ ซึ่งของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี จะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็เบากว่านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัม แค่นั้นเอง ส่วน เอ็กซ์ สามสิบ นะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม กรัม ก็ยังไม่หนักอยู่ดี ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับของ เอ็กซ์ สามสิบ ก็จะทำได้มากกว่านะครับ ต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนสามารถถ่ายภาพได้ถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ภาพ ส่วน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี นะครับ ต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อนสามารถถ่ายภาพได้ สามร้อยยี่สิบ ภาพ อ๋อและอีกอันหนึ่ง ตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี มี built-in เอ็น ดี filter ให้ด้วยนะครับ อันเนี้ยน่าสนใจ แต่ของ เอ็กซ์ สามสิบ จะมี Hot Shoe Flash ให้นะครับ ซึ่งของ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ไม่มี Hot Shoe Flash นะครับ ส่วนวิดีโอทั้งคู่สามารถทำได้แค่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ของ Fuji เอ็กซ์ สามสิบ นะ มีช่องเสียบไมค์ให้นะครับ มี Wi-Fi ส่วน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี ไม่มีช่องเสียบไมค์แต่มี เอ็น เอฟ ซี แล้วก็มี Wi-Fi อันเนี้ยจริงๆแล้วทั้งสองตัวนี้คือเป็นตัวที่พี่อยากได้มากนะครับ พูดตรงๆเลย ซึ่งความอยากได้ทั้งสองตัวเนี้ยมาก่อนที่จะซื้อ เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย ตอนนั้นมีความรู้สึกว่าอยากจะได้กล้อง Compact เหมือนกัน ก็เลยไม่ได้มอง เอ็กซ์ ที หนึ่งร้อย คือมองตัวที่แบบเป็น Compact เล็กๆอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี นะครับ จอ flip ขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งตอนแรกที่พี่บอกว่าพี่อยากได้ เอ็กซ์ สามสิบ ก่อน นานมาแล้ว ตั้งแต่เห็นในงาน Photo Fair ใช่ปะแต่ตัว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark ทรี เนี่ยเพิ่งมาอยากได้เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนี่เอง ซึ่งณปัจจุบันกล้องทั้งคู่ก็มีอายุ สิบ ปีพอดี ก็เท่ากับว่าพี่อยากได้ Fuji เอ็กซ์ สามสิบ ก่อนที่จะอยากได้ Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ตั้ง ห้า ปี ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าทั้งคู่เป็นยังไง แต่ถ้าเช็คดูพี่ว่าตัวที่ใหม่กว่าในตระกูลถ้าราคาไม่เกินไปเยอะ หรือราคายังอยู่ในงบประมาณ พี่ว่าตระกูล X กับตระกูล อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับกล้อง Compact Daily Use นะครับที่เอาไปใช้ถ่ายนู่นนี่นั่นได้ทุกวัน คลิปนี้น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ